อันนี้ก็ คุณ ยุพานะครับผม อันนี้จากสุโขทัยนะครับ ป้ายุพาเจ้านี้จะส่งผ้าอะไรมานะ ว้าว ลายสวย
สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะส่งผ้าไหมมาขายนะคะ ทักมาที่เพจของเราเลย เพจของเราชื่อเพจมนตรามหารานี ย้ำว่ารับซื้อเฉพาะผ้าไหมแท้เท่านั้น ถ้าใครส่งผ้าไหมปลอมมาหนูตีกลับหมดนะ เพราะว่าเพจหนูขายผ้าไหมแท้ นะคะ
ถ้าอย่างนี้นะ
ไม่ต้องส่งมาย้อมแมวขอเป็นไหมแท้หมดอ่ะอย่างเงี้ยจับรู้เลย
ถ้าอย่างนี้จับ อันนี้จับ จับแล้วก็รู้
ดูด้วยตาเปล่ายังรู้เลยว่าเป็นไหมแท้เธอ
อันนี้สองหลาครึ่งนะครับ
โอเค มา
เนี่ย งะเขาจะหยาบนะครับ เวลาเราจับ
อืม
อึ๊บ อันนี้ มีแปดชิ้น อืม อันนี้ไม่แน่ใจ ไหม
อ๋อของแม่กระปุก
ไหมหรือฝ้าย
ไหม
อืม
ไหมหมดเลย ของคุณแม่เขาก็ไหมนี่แหละ มาผ้าโฮ
อันนี้กระโปรง
อืม อืม นะใส่ไว้ในนี้ โอเค โอเค เรียบร้อย เจ้านี้เรียบร้อยนะ